รีวิวเทคนิคการเทรด Swing Trade Setup เราจะเทรดกลับตัวก็ได้ หรือเราจะเทรดตามเทรนด์ก็ได้ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Zeng Trader ก็คือเราไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะเพราะว่าผมเดินทางไปเวียดนามมาตลอด 2 สัปดาห์ทำให้ไม่มีการอัปเดตในตัว YouTube เลย ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาอัปเดต YouTube กันนะครับ โดย EP นี้เราจะพูดกันในเรื่องของการรีวิวเทคนิคที่ผมใช้บ่อยในตัว Community นั่นก็คือใน Discord ของเรา วันนี้นะครับเราจะมาพูดกันในเรื่องของ Swing Trade Setup โดย Swing Trade Setup มันจะเป็นเทคนิคการเทรดโดยการใช้ตัว Indicator พวก Bollinger Band ควบคู่กับตัว Script ทำให้เราสามารถที่จะเทรดกับตัวส่วนแนวโน้มได้ หรือเราจะเทรด follow ตามแนวโน้มก็ได้ ก็คือง่ายๆ เก็บในกรอบ sideway ไม่ว่าจะเป็น sideway up sideway down หรือจะเป็น sideway ออกข้าง ดังนั้นก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ในเรื่องของตัว Swing Trade ใช้งานยังไง เราต้องทำความเข้าใจในเรื่องของ Market Structure กันก่อน เดี๋ยวเราไปเรียนรู้นะครับว่า Market Structure คืออะไร มันมีแนวโน้มอะไรกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มต้นกัน Market Structure นะครับ หรือก็คือโครงสร้างของราคา เราจะแบ่งออกเป็นแนวโน้มทั้งหมด 3 รูปแบบ นั่นก็คือ Uptrend Downtrend และ Sideways ทุกคนอาจจะสงสัยกันต่อนะครับว่า เอ้า แล้ว Uptrend ดูยังไง Downtrend ดูยังไง แล้ว Sideways ดูยังไง ผมจะบอกทุกคนก่อนนะครับ ถ้าวันนี้เราสามารถดู Market Structure ได้เฉียบขาดแน่นอนว่า win rate การเทรดในการเข้าออเดอร์ของเรามันก็จะดีขึ้น ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันที่ตัวแรกกันนะครับ นั่นก็คือตัว uptrend โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ในหน้าจอการเรียนการสอนแล้วนะครับ เรามาเรียนรู้กันทีละตัวกันอย่างรวดเร็วนะครับ ตัวแรกนั่นคือตัว uptrend uptrend นะครับ market structure ของเขามันจะมีkeyword 2ตัว นั่นก็คือตัว HH นะครับ ก็คือ higher high และตัวหนึ่งก็คือตัว HL ก็คือ higher low higher high นั่นก็คือการยก high ยก H ส่วน HL นะครับ นั่นก็คือการยก low ดังนั้น Market Structure ในฝั่งของตัว Uptrend ภาพของเขานั่นก็คือการยก High และยก Low เท่านี้นะครับ เราตีตัว Trend Line ขึ้นมาอย่างนี้ปุ๊บ เราจะสังเกตนะครับว่ากราฟมีการทำ LH ก็คือยก low และนะครับก็มีการทำส่วนของ higher high นะครับนั่นก็คือการยก high ยก high ยก low ยก high ยก low ยก high ยก low แบบนี้ไปเรื่อยๆ ถ้าเป็นภาพแบบที่ทุกคนเห็น อันนี้เราจะเรียกเขาว่า up trend นะครับ หรือจะเรียกอีกอย่างว่า sideway up ก็ได้นะครับ เราไปดูกันต่อในตัวที่ 2 นั่นก็คือตัว down trend ในฝั่งของตัวที่ 2 การดู down trend down trend ครับ จะมีkeyword อยู่ 2 ตัวเช่นกัน นั่นก็คือการทำ LL นะครับ คือ lower low และอีกตัวหนึ่งคือ LH หรือก็คือ lower high lower low ก็คือการกด low lower H ก็คือการกด high หมายความว่ายังไงกราฟมีการทำสวิงที่ต่ำลงไปเรื่อยๆ ถ้าวันนี้ครับเราตีตัว trend line เทลงมาอย่างนี้ ส่วนข้างล่างก็เป็นแบบนี้ เราจะเห็นกรอบคู่ขนานนะครับ เราจะสังเกตว่า เอ้ย กราฟมีการทำสวิงที่ต่ำลงไปจริง ๆ ด้วยแบบนี้ครับผม LL นั่นก็คือการตี low ด้านล่างเห็นไหมจะสังเกตว่า swing low เขาต่ำลงนะครับ มีการทำ lower high lower low lower high lower low lower high อย่างนี้นะครับ ต่ำลงไปเรื่อยๆ อย่างเนี้ยเราจะมองว่าเขานะครับเป็น downtrend ในฝั่งของตัว sideway นะครับหรือก็คือกราฟออกข้าง แสดงว่ากราฟไม่ได้มีการทำจุดสูงสุดใหม่ แล้วก็ไม่ได้มีการทำจุดต่ำสุดใหม่ แสดงว่ากราฟมีการยึกยักเพื่อรอเลือกทาง ถ้าวันนี้เราตีตัวแนวรับแนวต้านนะครับ เราจะสังเกตนะครับว่า high ของเขาอยู่นี่ high high ข้างล่างครับ low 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 ดังนั้นครับสูตรของตัว up trend นั่นก็คือการยก high ยก low ถูกไหม ยก high ยก low ลายมืออาจจะใช้ไม่ได้นะครับ ในฝั่งของตัว down trend ก็คือการกด high กด low ดังนั้นครับ ถ้าวันนี้เราเห็นกราฟที่ไม่เข้าสูตรตามที่ผมเขียนเอาไว้ตรงนี้ เท่ากับว่ากราฟมีโอกาสที่จะเป็น sideway ออกข้าง หรือกราฟอาจจะมีการเสียในเรื่องของตัวโครงสร้างของราคาไป ซึ่งตรงนี้เราก็ต้องไปเรียนรู้กันเพิ่มเติม ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำให้เป็นวิดีโอถัดไป ดังนั้นครับเดี๋ยวเราจะไปสรุปกันว่าเรารู้ในเรื่องของตัว market structure เพื่ออะไร แล้วถ้าวันนี้เราเอาตัว swing trade setup เข้ามาจับ market structure จะสามารถช่วยอะไรกับทุกคนได้บ้าง ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูที่หน้าจอจริง ๆ กัน ถ้าให้ถามนะครับว่าการเรียนรู้ market structure สามารถที่จะเอามาช่วยอะไรในตัว swing trade setup ได้ นั่นก็คือการที่วันนี้เราดูแนวโน้มเฉียบใช่ไหมครับ เราสามารถหาจุดในการเข้าทำออเดอร์ได้ ในภาพที่คนเห็นนะครับเป็น EURTSB time frame 1 นาที ปกติผมจะใช้เทรดใน time frame 5 นาที ถ้าวันนี้เราเห็นกราฟเป็น sideway ออกข้าง มันก็หมายความว่าวันนี้เราสามารถที่จะตีแนวรับแนวต้านได้ประมาณนี้ถูกไหมอ่ะปึ๊บ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นแบบนี้ขยับขึ้นไปอีก จุดสัมผัสที่เยอะนะครับ ก็สามารถที่จะเป็นแนวรับแนวต้านได้ ดังนั้นการตีแนวรับแนวต้านนะครับ อยากให้ทุกคนฝึกตีบ่อยๆ เพราะว่ามันไม่มีผิดมันไม่มีถูก เพราะว่ากราฟมันจะเฉลยเราหลังจากที่เขามาสัมผัสแล้ว ถ้าวันนี้เราตีแนวรับแนวต้านได้แล้ว เราจะสังเกตนะครับ จุดที่กราฟมีการสัมผัสกัน การใช้ swing trade setup นะครับ หมายความว่าถ้ากราฟขึ้นมาสัมผัสบริเวณที่เป็นแนวต้าน มันก็มีโอกาสที่เราจะเข้าเทรดในหน้า sell อย่างนี้นะครับ2จุดตรงนี้เราสามารถเข้าเทรดหน้า sell ได้ แต่อีกในมุมนึงนะครับ ถ้ากราฟลงมาสัมผัสบริเวณที่เป็นแนวรับ เราก็สามารถพิจารณาหาจังหวะในการเข้าออเดอร์ buy ขึ้นไปได้ แต่วันนี้ครับเราไม่ได้ให้ทุกคนตีแนวรับแนวต้านด้วยตัวเอง เราจะใช้ indicator นะครับ1ตัวที่เปรียบเสมือนกับตัวแนวรับแนวต้านนั่นก็คือตัว Bollinger Band เดี๋ยวเราไปเพิ่มตัว Bollinger Band กัน ไปที่ indicator พิมพ์หา Bollinger Band โอเค ในเรื่องของการตั้งค่าไม่ต้องตั้งค่าอะไรแล้วกด apply เราจะสังเกตนะครับว่ากรอบของ Bollinger Band เปรียบเสมือนกับแนวรับแนวต้านที่ขยับไปและขยับมา ทุกครั้งที่ราคามีการแตะขอบ Bollinger Band ด้านบน เราสามารถที่จะพิจารณาในการเข้าออเดอร์ sell ได้ หรือทุกครั้งนะครับที่ราคามีการแตะขอบ Bollinger Band ด้านล่าง เราก็สามารถที่จะพิจารณาการเทรดหน้า buy ได้ ประกอบกับถ้าวันนี้เราตีแนวรับแนวต้านเอง จะสังเกตว่าจุดไหนเป็นจุดที่เราควรเข้า จุดไหนเป็นจุดที่เราไม่ควรเข้า ซึ่งมันก็อาจจะยากจนเกินไป ผมก็เลยเพิ่ม indicator ตัวหนึ่งนะครับ นั่นคือตัว RSI หรือก็คือ Relative Strength Index นะครับ เข้ามาเช็คโมเมนตัมว่าโอเคกราฟเทลงมาแล้วมันถึงจังหวะที่เราจะเข้าออเดอร์ buy หรือยัง หรือถ้ากราฟขึ้นไปแรงๆนะครับผม peak ตัว Bollinger Band แล้วเราจะหาจังหวะในการเข้าออเดอร์ sell ได้หรือเปล่าโมเมนตัมใช้งานได้ไหม เราจะเพิ่มตัว RSI กัน RSI Relative Strength Index นะครับ เราไม่ต้องตั้งค่าอะไรนะครับ แล้วกด Apply เรานะครับก็จะเห็นตัว RSI เด้งเข้ามาด้านล่าง เส้นสีเขียวค่าจะอยู่ที่ประมาณ 70 เส้นสีแดงค่าจะอยู่ที่ประมาณ 30 ดังนั้นครับทุกครั้งที่กราฟ peak แตะขอบ Bollinger Band นะ ยกตัวอย่างเช่น แตะขอบ Bollinger Band ด้านบน ให้เราเช็คตัว RSI ก่อนนะครับว่า peak ทะลุตัว 70 หรือเปล่า ถ้า peak ทะลุ 70 เราสามารถพิจารณาในการเข้าออเดอร์ได้ ส่วนกรณีในฝั่งของหน้า buy ถ้ากราฟมีการแตะขอบ Bollinger Band ด้านล่าง จากนั้น RSI peak ที่ 30 นะ peak ต่ำกว่า 30 เราก็สามารถพิจารณาในการเข้าออเดอร์ได้เช่นกัน คำถามคือแล้วเราจะสามารถเข้าออเดอร์ได้ยังไง ผมจะเพิ่มตัวสคริปต์นะครับที่ผมใช้ใน Community นั่นคือตัว Engulfing เข้ามา หลังจากที่เพิ่มเข้ามาเราก็จะเห็นลูกศรสีแดงและสีเขียว Engulfing มันคือแท่งเทียนกลืนกิน เป็นเหมือนกับการ confirm ครับว่ากราฟมีโอกาสในการกลับตัว ถ้าวันนี้นะครับตัวราคามีการแตะขอบ Bollinger Band RSI peak เหนือ 70 พร้อมกับเกิด Engulfing ที่เป็นลูกศรสีแดง เราก็สามารถพิจารณาในการเข้าออเดอร์ sell ได้ ในมุมกลับกันครับผม ถ้าราคามีการแตะขอบ Bollinger Band ด้านล่าง RSI peak เกิด Engulfing ลูกศรสีเขียว อย่างนี้เราก็สามารถพิจารณาในการเข้าออเดอร์ได้เช่นกัน เพื่อทุกคนเห็นภาพการเทรดที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น เราจะเอาเทคนิคนี้เข้ามาเทรดโดยการใช้ time frame 5 นาทีนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลองเทรดกันสัก 1 ออเดอร์ ตอนนี้นะครับเราอยู่ในคู่ EURCHF หรือก็คือ E-shape E-shape เราจะสังเกตว่าราคามีการแตะขอบ Bollinger Band ด้านล่าง RSI นะครับณช่วงที่แตะ peak ที่ 30 เกิด engulfing สีเขียวขึ้น ราคามีการย้อนลงมา เราจะเข้าออเดอร์บริเวณตรงนี้นะครับ ตั้งระยะเวลาไว้ แล้วกด High ผมเข้าออเดอร์ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคู่ E-shape จะเป็นยังไง ในฝั่งของการเทรดนะครับ ให้เราดูว่ากราฟมันสวนหรือกราฟเทรดตามแนวโน้ม จากภาพนะครับใน time frame 5 นาทีจะสังเกตว่ากราฟมีการทำ higher high higher low ก็คือยก high ยก low แสดงว่าภาพตอนนี้เราเทรดตามแนวโน้ม win rate มันก็จะเยอะกว่าการเทรดสวนแนวโน้ม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคู่ E-shape ที่เราเข้าจะเป็นยังไง อีกประมาณ 10 วินาทีนะครับ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วอีก 4 3 2 1 ยังไง โอเคเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างการเทรดนะครับ โดยการใช้ Swing Trade Setup นะ ในส่วนของ Market Structure ผมจะบอกว่ามันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน เพราะว่าถ้าวันนี้เราดูตัว Market Structure ได้ เราก็จะรู้แล้วว่าออเดอร์ที่เราเข้ามันตามเทรนด์มันสวนเทรนด์หรือเปล่า หรือกรณีกราฟ sideway เราควรที่จะใช้ setup ไหนเข้ามาจับ เราก็ต้องเลือก setup ให้เหมาะกับสภาวะตลาด วันนี้นะทุกคนได้เรียนรู้ในเรื่องของโครงสร้างราคาแล้ว ได้เห็นในเรื่องของตัว Swing Trade Setup แล้ว สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกทุกคนครับ อย่าทุกคนเอาตัว Setup เนี่ยไป back test ก่อนที่จะลองใช้งานจริง อย่าเชื่อผม 100%เพราะเราไม่รู้นะคะว่าถ้าเนี่ยเราเอาตัวนี้ไปใช้win rate มันดีหรือเปล่า สภาวะตลาดแบบนี้มันเหมาะกับตัว Setup Swing Trade Setup ไหม ดังนั้น back test ให้ดีก่อนที่จะเอามา forward test และใช้งานจริง ก็หวังนะคะว่าทุกคนจะชอบวิดีโอนี้ ถ้าใครสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์สอบถามด้านล่าง แล้วเราเจอกันในคอนเทนต์ถัดไป เรามาดูกันนะครับว่าผมจะรีวิวตัว setup ไหนอีกสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน สวัสดีครับ